ในโลกนี้ คนบางคนเมื่อเข้าใกล้แล้วใจเราสงบ แต่บางคนกลับทำให้เรารู้สึกหนักใจ พระพุทธเจ้าตรัสว่า มีคน4ประเภทที่ควรเว้น ควรอยู่ให้ห่าง เพื่อป้องกันใจเราไม่ให้เศร้าหมอง 1. คนพาล คนพาลหรือคนชั่ว คือผู้ที่ชอบคิดร้าย พูดร้าย ทำร้ายผู้อื่น พระพุทธเจ้าตรัสว่า คบคนพาลย่อมพาไปสู่ความเสื่อม เขาอาจจะดูดีในบางเวลา แต่ในยามวิกฤตจะไม่ลังเลที่จะทำร้ายเรา เขาจะดึงเราเข้าสู่นิสัยที่ไม่ดี ชักนำให้ทำผิดศีลผิดธรรม ถ้าเราเข้าร่วมด้วย ใจเราจะหม่นมัวตาม จงเว้นเสียจากคนพาล ถึงจะต้องอยู่คนเดียว ก็ยังดีกว่าคบคนพาล 2. คนหลอกลวง คนหลอกลวง คือผู้ที่พูดอย่างทำอย่าง พูดดีต่อหน้า แต่ซ่อนพิษไว้ในใจ พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนที่มีวาจาหวาน แต่มีใจร้าย ย่อมเป็นภัยที่ควรกลัว เขาจะใช้คำพูดที่หลอกให้เราเชื่อใจ แต่เบื้องหลังกลับใช้เราเป็นเครื่องมือ คนเช่นนี้ไม่ใช่มิตรแท้ แต่เป็นภัยแฝงในคราบมิตร อย่าหลงเชื่อคำพูด จงดูการกระทำและความจริงใจเป็นสำคัญ 2. คนหลอกลวง คนหลอกลวง คือผู้ที่พูดอย่างทำอย่าง พูดดีต่อหน้า แต่ซ่อนพิษไว้ในใจ พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนที่มีวาจาหวาน แต่มีใจร้าย ย่อมเป็นภัยที่ควรกลัว เขาจะใช้คำพูดที่หลอกให้เราเชื่อใจ แต่เบื้องหลังกลับใช้เราเป็นเครื่องมือ คนเช่นนี้ไม่ใช่มิตรแท้ แต่เป็นภัยแฝงในคราบมิตร อย่าหลงเชื่อคำพูด จงดูการกระทำและความจริงใจเป็นสำคัญ 4. คนไม่รู้บุญคุณ คนที่ไม่รู้คุณ คือผู้ที่ได้รับแล้วไม่สำนึก ได้รับความช่วยเหลือแล้วลืมบุญคุณ หรือแย่กว่านั้น คือกลับมาตอบแทนด้วยการทำร้าย พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนไม่รู้คุณ เป็นเหมือนหินแข็งกระด้าง แม้น้ำหยดลงก็ไม่ซึมซับความดีได้ เขาอาจดูอ่อนน้อมในตอนเริ่มต้น แต่เมื่อหมดผลประโยชน์ ก็พร้อมจะตัดความสัมพันธ์และหันหลังให้เรา จงคบคนที่รู้คุณ เพราะเขาจะรักษาน้ำใจและไม่ทอดทิ้งกัน คนทั้ง4ประเภทนี้ ไม่ใช่คนที่ให้เราเกลียดหรือรังเกียจ แต่ให้เราเว้นห่างเพื่อปกป้องใจของเราเอง จงเลือกคบบัณฑิต คบผู้มีศีลมีธรรม เพราะมิตรแท้จะพาเราก้าวหน้าไปในทางที่ดี เหมือนเรือที่พาเราข้ามแม่น้ำที่เชี่ยว ไปถึงฝั่งแห่งความสงบ